นมัตถุรัตนัตยสะ ขอความนอบน้อมจงมีแก่พระรัตนตรัย อันเป็นธงชัยแห่งบวรพระพุทธศาสนา ขอบูชาคุณพระพุทธผู้สูงล้ำ คุณพระธรรมผู้สูงส่ง คุณพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ รวมบ่เกิดเป็นพระรัตนตรัย ให้พวกเราได้สักการะกราบไหว้มาจนถึงปัจจุบันนี้ ขอโอกาสแก่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ พระสหธรรมิกนะทุกรูปทุกองค์ทุกท่าน เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาติโยมทุกคนทุกท่าน โยม โลก สร้างความสุข เพื่อทดสอบเราว่า เราจะมีวิธีในการ เก็บรักษาความทรงจำดีๆอย่างนี้เอาไว้อีกนานเท่าไหร่ และโลก ก็ได้สร้างความทุกข์ด้วยโยม โลกไม่ได้สร้างแต่ความสุขให้เราอย่างเดียว โลกได้สร้างความทุกข์ สร้างขึ้นมาทำไมโยม โลกได้สร้างความทุกข์เพื่อเป็นการทดสอบเราโยม ทดสอบเราว่าเราจะมีวิธีในการทิ้ง มันไปจากชีวิตเราได้อย่างไร โยมชีวิตเราก็เป็นแบบนี้โยม มัน ไม่แน่ไม่นอน พลิกผัน เดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ เราจะทำอะไรได้นอกจากอดทน แล้วก็ปล่อยวางคนโยม แล้วก็พยายามประคับประคองตัวเองให้ดีที่สุดจนกว่าจะผ่านมันไปได้ เพราะทุกคนเกิดมาไม่มีใครหรอกโยมที่จะไม่เจออุปสรรค ไม่มีใครที่จะไม่โดนดูถูกดูแคลนดูหมิ่น เพราะฉะนั้นทุกคน มีโอกาส เป็นประจำโยมที่จะต้องโดนสิ่งเหล่านี้ ไม่ว่าจะ คนนู้นว่าคนนี้ต่อว่าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่โยม แต่ว่าอุปสรรคอย่างมากก็แค่ทำให้เรากลัวโยม แต่ไม่ได้ทำให้เราอ่อนแอนะโยมนะ โยมรู้อะไรไหม ทุกครั้งที่เราผ่านมาได้ เราจะเข้มแข็งขึ้นคุณโยม เพราะฉะนั้นโยม สิบประโยคมักจะติดปากของคนที่มีความสุขมีอะไรบ้าง โยมพยายามเอาให้มันติดปากคุณโยมนะ สิบอย่างคุณโยม ที่มันติดปากของเราอยู่ตลอดเวลา มีอะไรบ้าง เพราะความสุขนิยม ไม่ได้ดูจากเสื้อผ้าที่ใส่ กระเป๋าที่ถือ รถที่ขับ ร้านกาแฟที่เราไปนั่งเพื่อนที่เราคบสังคมที่เรามี โยม หรูรวยเลิศไม่ได้หมายความว่ามีความสุขนะโยมนะ แต่ความสุขดูจากแววตาคุณโยม ดูจากแววตาที่เรามองคนอื่น รอยยิ้ม ที่เราให้คนอื่น คำพูด ที่เราพูดกับคนอื่นและความรัก ที่เรามีต่อคนอื่นคุณโยม ถ้าเราไม่เรียกร้องจากคนอื่น แล้วแบ่งปันให้คนอื่นได้นั่นคือความสุขโยมถ้าเราทำได้นั่นคือความสุข เพราะฉะนั้นโยมมาดูสิบประโยค ที่คนมีความสุขเขามักจะพูดกันเขาจะพูดว่าอะไรคุณโยม หนึ่งช่างมัน จำไว้นะโยมนะ ช่างมัน เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เลือกมองในด้านบวก ขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์หรอก อยู่กับปัจจุบัน ปล่อยวางบ้าง ทำอะไรที่มีความสุข มันคือบทเรียนที่มีค่า และเริ่มใหม่ได้ สิบข้อโยมถ้าโยมเอาคำเหล่านี้อยู่ในจิตในใจของโยมโยมจะไม่มีความทุกข์เลย ช่างมัน เราทำเต็มที่แล้ว แม้มันจะสอบไม่ผ่านสอบไม่ติดช่างมัน เขาดูหมิ่นดูแคลนเขาตำหนิติฉินนินทา ว่าร้ายช่างมัน ใจเราสูงอะถ้าช่างมันเสร็จใจเราสูงอะไม่แคร์คำพูดของเขาไม่เอาคำพูดที่เป็นขยะ ขยะจากลมปากของคนอื่นมาใส่ในใจของเราโยมแค่ช่างมัน เนี่ยคนสุขหนึ่งแล้วนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกสิ่งโยมที่มันเกิดขึ้นกับเราเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ทุกสิ่งไม่สามารถจะอยู่กับเราได้ตลอดหรอกโยมเพราะฉะนั้นอะไรที่มัน สุขเราก็รักษามันไว้อะไรที่มันทุกข์ หน้าที่ของเราคืออะไรโยมถ้ามันทุกข์หน้าที่ของเราก็คือ สลัดมันออก เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้ในการที่เรา เกิดมาแล้วเรารู้ว่าเราต้องเจออะไรบ้าง เราเจอกับ เพื่อน เจอกับสังคมรอบข้าง ที่มันรู้สึกว่า มันหนักแน่นอยู่ตลอดเวลา จงพยายามบอกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเจอปัญหาเจอเจ้านายที่ดุจิฉินนินทาเพื่อนเห็นแก่ตัวเดี๋ยวมันก็ผ่านไปฝ่าฟันอุปสรรคคนโยม โควิดมาเดี๋ยวมันก็ผ่านไป และโยมอย่าลืมเลือกมองแต่ด้านบวกโยม อย่าไปมองด้านลบ บางคนเขาเดินมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ยิ้มให้เรา คนที่คิดแง่ลบเป็นยังไงโยม โอ้โหอีนี่ตอแหลดูสิเห็นหน้ากูทำเป็นไม่ทักไม่ทาย โอ้โหไล่ยาวเลยโยมจิตตกไม่โยมเศร้าหมองแล้วก็ไม่ดีเลย แต่ถ้าเกิดว่า คนที่เรารู้จัก เขา เขาอาจจะมองไม่เห็นเราหรือเขาอาจจะเช้านั้นน่ะ เขาเขาโดนภรรยาเขาดุ ที่เขาทำยอดเป้าไม่ได้ตามเป้า เข้ามาที่ทำงานเขาอาจจะต้องเขาอาจจะคิดกลุ้มอยู่เขาเลยไม่ได้ทักทายเราเงี้ย แต่เราไปบอกโอ้โหดูนี่มันยิงมันอย่างงนอย่างเงี้ยเห็นไหมโยม เพราะฉะนั้นแต่ถ้าคนที่เขามองในมุมบวกเป็นยังไง อ๋อแสดงว่าเขาต้องมีอะไรในใจแน่นอนเลยเนี่ยเขาต้องเป็นเช่นนี้ เห็นไหมมันจะคิดเขาเรียกว่าคิดบวกโยมเสร็จแล้วเขาจะไปคุย พี่เป็นอะไรไหมให้หนูช่วยอะไรไหม อ๋อไม่เป็นไรครับขอบคุณครับมิตรภาพก็ดีเห็นไหมเพราะฉะนั้นโยม ถ้าเรา มอแต่คิดว่า เขาจะเป็นต้องเป็นอย่างนั้นเขาต้องเป็นอย่างนี้อย่างที่เรา ถ้าโยมคิดบวกมันจะอะไรจะดีหมดโยม และโยมอย่าลืมขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ เรามีรถเก่าๆขอบคุณที่เรายังมีรถใช้ทำให้เราขับไปทำงานได้ เรามีบ้านเล็กๆขอบคุณที่เรายังมีที่ซุกหัวนอน มีข้าวกินอาจจะไม่หรูหราเหมือนเขา ขอบคุณ ที่เรามีข้าวได้กินอิ่มในมื้อนี้ เนี่ยโยมขอบคุณสิ่งที่มีอยู่ขอบคุณ ลูกๆที่กลับมาเห็นหน้าลูกแล้วเรามีความสุขหายเหนื่อยทันที ขอบคุณภรรยาขอบคุณสามี ที่อยู่กับเราให้กำลังใจเรา เพราะฉะนั้นโยมอะไรก็แล้วแต่อย่างที่บอกแหละ ถ้าเราไม่รู้จักมองสิ่งที่ไม่อยู่ให้มีคุณค่า มองแต่ไปตามหาสิ่งที่ขาดโยมจะพลาดโอกาสในสิ่งที่มี โยมมองแต่ตามหาคนรักข้างนอก โยมอาจจะเสียใจที่ต้องเสียคนที่เขารักเราอยู่ข้างๆเรา โยม โยมจงรู้ว่าไม่มีใคร perfect ที่สุดหรอกโยม ไม่มี แม้แต่ดารงดาราเห็นว่าหน้าตาดีเขาก็ไม่ได้ perfect มีความสุขอะไรมากมายหรอกโยม เถ้าแก่อาสงอาเสียว่ามีเงินมีทองมาก เขาก็มีความสุขแค่นั้น ถามว่าเขากินข้าวได้ ทีละสองช้อนไหมโยม <laughs> กินข้าวได้มื้อละสองสามชามเหมือนกันหมดละโยม นอกจากคนที่มันตกกระหรือคนที่มันกระพุงกระเพาะใหญ่ๆที่จะกินได้เยอะใช่ไหม จะรวยมีเงินเป็นร้อยล้านโยม มันก็นอนได้ เท่าเราเราอะโยม นะ เตียง ห้าฟุตหกฟุตมันก็นอนกลิ้งในแค่นั้นนะ ก็แค่นอนแค่เต็มแผ่นหลังแค่นั้นโยม จะรวยล้นฟ้าแค่ไหนก็เหมือนกันนะโยม เพราะฉะนั้นโยมจงอยู่กับปัจจุบัน เพราะฉะนั้นโยมจงอยู่กับปัจจุบัน อย่างที่อาตมาภาพบอกอยู่บ่อยๆว่า อดีตคือสิ่งที่ผ่านมาแล้วปัจจุบันคือสิ่งที่กำลังทำอยู่และอนาคตคือสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้เราไม่สามารถรู้เลยว่าเราจะได้ใช้อนาคตนี้ไหม แต่เรามีปัจจุบันจงทำปัจจุบันให้ดีที่สุดโยม ถ้าเราทำปัจจุบันให้ดีที่สุดวันพรุ่งนี้เกิดขึ้นปุ๊บ แสดงว่าอดีตเราดีแล้วเห็นไหมเราทำตอนนี้ดีแล้วเมื่อเราทำตรงนี้ดี อนาคตมันก็ดีเอง เห็นไหมโยมเนี่ย เพราะฉะนั้นโยมอยู่กับปัจจุบันโยม และจงรู้จักการปล่อยวางบ้างโยม บางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจเราเสมอหรอกโยมปล่อยวางบ้าง ลูกเต้าของเรามันอาจจะดื้ออาจจะมึนมันอาจจะไม่ได้เรื่อง ปล่อยบ้าง มันจะทำให้เราสุขใจ แล้วการที่เราปล่อยบ้างอาจจะทำให้เขาคิดได้เฮ้ยทำไมแม่เราเคยให้เงินแม่เราเคยเป็นห่วงเราทำไมตอนนี้แม่เราเฉยๆสวดมนต์ เริ่มมาคิดแล้ว บางครั้งการสอนลูกเราสอนไม่เป็นเราอาจจะ ทำให้เขายิ่งได้ใจ ยิ่งเหมือนเป็นห่วงมันก็ยิ่งทำให้เราเป็นห่วง แต่ถ้าเราเฉยๆนิ่งๆอาจจะเป็นเหตุผลที่ดีก็ได้คุณโยมบางอย่างต้องปล่อยวางบ้าง โยม และหมั่นทำอะไรที่มีความสุขบ้างโยม อะไรที่มีความสุขทำบ้าง บอกโอ้ยกลับมาจากบ้านเหนื่อยๆแม่ฉันอยากฟังเพลงจังเลย ก็เปิดได้โยมฟังแล้วมันสบาย เห็นไหมอยากไปเตะบอลบ้างอยากอะไรที่มีความสุขทำบ้างก็ดีโยม อย่าปล่อยให้ตัวเองทำงานงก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 เหนื่อยแล้วก็ ลำบากโยม โยมน้อยชัยวงศ์ว่าพระอาจารย์เจ้าครับ แบบว่าดื่มสุรานะเจ้าค่ะ ทุกๆวันนะดื่มเจ้าค่ะยกเว้นวันพระแบบนี้บาปไหมเจ้าค่ะช่วยบอกหน่อย อยู่ที่เจตนาโยมถามว่าบาปไหมโยมดื่มโยมก็บาปสิโยมผิดผิดผิดศีลห้า ผิดศีลห้าตั้งตั้งหกวันนะโยมอาทิตย์หนึ่งหกวันเพราะอาทิตย์หนึ่งมีแค่วันพระแค่วันเดียว แต่ดีนะโยมอย่างน้อยโยมยังห้ามใจของตัวเองได้ว่าวันพระเรางด ตอนที่เรากินก็บาปโยมแต่ตอนที่เราไม่กิน เราตั้งใจไม่กินอ่ะมันเป็นความที่มันเคยชินมันเปรี้ยวปากมันอยากกินแต่วันนี้วันพระหักห้ามใจได้นี่คือถือศีลนะแสดงว่าถือศีลถามว่าหมามันหมามันกินเหล้าไหมมันไม่กินเหล้าโยม แมวกินเหล้าไหมแมวไม่กินเหล้าควายกินเหล้าไหมควายวัวมันไม่กินเหล้าโยมถ้าถามมันถือศีลไหมไม่ได้ถือ เพราะไม่ได้เกิดจากเจตนาของมัน ก็มันไม่ได้กินอยู่แล้วเนี่ยเออ ใช่ไหมโยมแต่อยู่ที่เจตนาของเราอะเรางดเว้นโยมคำว่างดเว้นนะ เพราะฉะนั้นโยมก็ถือว่าเป็นบุญในวันพระโยมแต่วันธรรมดาก็ไม่ใช่บุญแค่นั้นเองนะโยมนะ เพราะฉะนั้นก็กินแค่พอสมควรกินแค่นิดๆหน่อยๆแล้วกินข้าวนะเป็นยากระใสก็ไม่เป็นไรโยมแต่อย่าไปกินให้เมามายนะโยมนะ มันจะเป็นตัวอย่างไม่ดีให้แก่ลูกแก่หลาน เพราะฉะนั้นโยม มันคือบทเรียนที่มีค่าโยมแต่ละอย่างที่ผ่านเข้ามา มันคือบทเรียนที่มีค่าไม่ว่าจะประสบความสำเร็จมันคือบทเรียนที่มีค่าว่าเราขยันอ่านหนังสือเราจึงสอบติดเราจึงสอบได้เกรดดีๆเราจึงได้โบนัสดีๆเราจึงหัวหน้าเห็นคุณค่าจึงเลื่อนขั้นให้เลื่อนตำแหน่งให้ มันคือบทเรียนที่มีค่า แต่เมื่อไหร่ที่มันผิดพลาดโอ้โหสอบไม่ได้โอ้เพราะเรามัวแต่ทำงานหนักจึงไม่ค่อยได้ดูหนังสือเพราะเรามัวแต่เล่นเกม ไม่ค่อยดูหนังสือ หรือเรามัวแต่อู้งานหัวหน้าก็จึงเออไม่ให้มันเลื่อนตำแหน่งหรอกอยู่เท่าเดิมเงินเดือนเท่าเดิมใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันคือบทเรียนที่มีค่าเมื่อเราคิดอย่างนี้ปุ๊บมันจะจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองขึ้นมาสูงขึ้นมาอีกโยม และอันสุดท้ายโยมสิบเริ่มใหม่ได้ ทุกสิ่งโยมไม่ว่าจะสุขจะทุกข์ ทุกอย่างเริ่มใหม่ได้เราทำอะไรผิดพลาดมันเริ่มใหม่ได้โยมคนเราไม่ล้มแล้วหัวแตกแล้วก็ตายเลยหรอกเราล้มหัวเข่าถลอกแล้วเรารู้ว่าอ๋อเราเดินอย่างนี้ไม่ดีนะเราก็เดินใหม่ให้มันดี นี่โยมเพราะฉะนั้น โยมท้อได้แต่อย่าถอยแค่นั้นเองโยม สิ่งสำคัญของความสุขคืออะไรคุณโยม ถูกต้องและพอใจคุณโยม ถูกต้องและพอใจ ซึ่งต้องทำให้เกิดขึ้นอยู่เสมอเสมอในทุกขณะจิตคุณโยม ไม่ว่าจะเป็นขณะที่ทำงานขณะที่กลับบ้านขณะที่กินข้าว ถ้าทุกอย่างมันมีความถูกต้องและพอใจเกิดขึ้นแล้วคุณโยม ก็จะกลายเป็นความสุขที่ถูกต้อง ที่ควรพอใจ และก็จะเป็นความสุขที่แท้จริงคุณโยม เพราะฉะนั้นโยมพระพุทธองค์ทรงตรัสว่า บุคคลแม้ไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็สามารถให้ทานกับผู้อื่นได้ด้วย ได้ด้วยอะไรโยม เพราะฉะนั้นอันนี้ที่อาตมาพูดถึงเพราะว่าโยมบอกว่า พระอาจารย์หนูไม่มีเงินนะแต่หนูอยากทำบุญ เนี่ยพระพุทธองค์ยังทรงตรัสเลยโยม สิ่งของห้าประการที่เรามีโดยไม่ต้องใช้เงินทอง เราสามารถให้เป็นทานได้ มีอะไรบ้างโยม หนึ่ง เรามีใบหน้าเป็นทาน สามารถให้รอยยิ้มความสดใสคุณโยม สอง เราให้วาจาเป็นทาน พูดให้กำลังใจชื่นชมและปลอบประโลมผู้อื่นให้มากคุณโยม สาม เรามีจิตใจเป็นทาน คือสามารถเปิดอกเปิดใจ เปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความนอบน้อมและจริงใจคุณโยม นี่เขาเรียกว่า เรามีจิตใจเป็นทาน อันหนึ่งอะไรโยมจำได้ไหม ใบหน้าเป็นทานคือรอยยิ้ม วาจาเป็นทานคือการให้กำลังใจชื่นชมปลอบประโลมผู้อื่น แม้แต่การให้ธรรมะ ให้แง่คิดก็ได้เหมือนกันหมดโยม สามจิตใจเป็นทานก็คือเปิดอกเปิดใจโยมให้ผู้อื่น และนอบน้อมด้วยความจริงใจ เปิดอกอย่างไรโยม แบบนี้ เปิดอกเปิดใจโยม ถ้าคนเราอยู่ด้วยกัน และเปิดใจโอ้ร้อยสิบสองท่านโมทนาสาธุด้วยโยม ถ้าเรารู้จักการเปิดใจแก่กัน และกันจริงใจต่อกันและกัน เราจะมีแต่ความสุขโยม ทุกคนจะเข้าใจซึ่งกันและกัน บอกเนี่ยเธอเราไม่ชอบแบบนี้นะ เพราะเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องคุยกัน นะเขาเรียกเปิดใจคุยกันโยม เรามีดวงตาเป็นทานสี่ ดวงตาของเราเนี่ยมันสามารถเป็นทานได้ ก็คือใช้แววตาความหวังดีคุณโยม ความโอบอ้อมอารีให้แก่ผู้อื่น และห้า เรามีกายเป็นทาน สามารถใช้เชื่อเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นดังนั้นโยมอย่าตระหนี่ในการส่งต่อประโยชน์อันเพิ่มพูนเจอหน้ากันในที่ทำงานโยม สิ่งแรกทำยังไงก่อนโยม ยิ้ม มีใบหน้าเป็นทานยิ้มให้แก่กันโยม มันไม่เสียตังค์สักบาทเลยทำไมเราต้องหน้าบึ้งใส่กันด้วยเดี๋ยวก็ตายจากกันเดี๋ยวก็เกษียณอายุออกจากงานกันแล้ว ใช่ไหมโยมดีไม่ดีเขาอาจจะเลิกจ้างกันทั้งหมดด้วยเพราะฉะนั้นเราจะไปเบียดเบียนกันทำไมโยม และมองกันด้วยสายตาที่อ่อนโยน ใช้คำพูดคำจาเพื่อให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เฮ้ยเธอไม่เป็นไรนะ ตั้งใจเองนะ เปิดอก เปิดจิตเปิดใจ และช่วยเหลือกันใช้กายของเราเป็นทานคุณโยม เพราะฉะนั้นโยมสิ่งเหล่านี้ประโยชน์มากๆเพราะฉะนั้นโยมจงจำเอาไว้นะโยมนะ เกิดมาคนเดียวโยมอย่าเที่ยวไปรอความหวังจากใคร เราเกิดมาคนเดียวโยม เพราะฉะนั้นเราเกิดมาคนเดียวเนี่ยโยมจะไปรอความหวังจากใครทำไม ไหวแค่ไหนก็แค่นั้นคุณโยม นะคำสัญญาเนี่ย มาจาก คนมันเชื่อถือไม่ได้หรอกโยม คำสัญญานี่มาจากคนมันเชื่อถือไม่ได้ เพราะฉะนั้นโยม อย่าไปคิดว่าใครเขา จะเต็มร้อยกับเราทุกคนไม่มีทางคุณโยม ทำได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นอะไรผิดหวังก็ช่างมันคุณโยม ปล่อยวางการกระทำของคนอื่นรักษาพื้นที่หัวใจของเราให้ดีที่สุดก็พอคุณโยม จะได้ไม่เสียใจไปมากกว่านี้ คนอื่นเพียงผ่านมาแต่หัวใจเรามันของจริงคุณโยมดูแลมันให้ดีทุกๆวันนะคุณโยมนะเพราะหัวใจเนี่ยมันจะอยู่กับเราตลอดเวลาเราตายมันก็ตาย มันตายเราก็ตายใจของเรา มันจริงที่สุดแล้วคุณโยม เพราะฉะนั้นโยม ไม่มีคำว่าบังเอิญ ในพระพุทธศาสนา โลกนี้ไม่มีอะไรที่เกิดมาด้วยความบังเอิญคุณโยม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราทั้งดีและไม่ดีเนี่ยไม่มีอะไรบังเอิญนะโยมนะ มันมีเหตุและผลที่ทำให้เกิดทั้งหมดคุณโยม พระราชสังวรญาณก็คือหลวงพ่อพุทธานิโย ท่านได้เคยสอนว่า ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรรตามเหตุและผล เปลี่ยนแปลงไปด้วยบุญกุศลคุณโยม ทุกอย่างล้วนถูกจัดสรร ตามเหตุ และผล เปลี่ยนแปลงไปด้วยบุญกุศล หากศึกษาเรื่องธรรมะดีๆนะโยมจะเข้าใจไม่มีว่าคำว่าบังเอิญใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยแม่นยำยิ่งกว่าเรดาร์ตรวจจับของ นาซา พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า เรา เกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วนคุณโยม น้ำตาที่เสียมาจากความพลัดพรากเนี่ย จากคนที่เรารักเนี่ย นับรวมกันได้มากกว่ามหาสมุทรคุณโยม มหาสมุทรทั้งสี่ดังนั้นเราจึงได้เคยพบปะผู้คนมากมาย จนผู้คนที่เดินบนถนนนี้ ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่เป็นน้องร่วมกันทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นโยมได้ฟังสารธรรมธรรมะจากอาตมาเราก็อาจจะเคยเป็นพี่เป็นน้องกันมาโยม บางคนได้รู้จักกันแค่ในในเพจใน เฟซบุ๊ก นับถือเป็นลูกเป็นหลานอาตมาภาพดีใจมากโยม เนี่ยเพราะเรามีบุญสัมพันธ์โยมเราเคยมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาจึงทำให้รู้จักกันบางคนอยู่ต่างประเทศ เห็นไหม อย่างโยมซันอยู่ต่างประเทศมารู้จักกันในเพจเนี่ยโยม นะอย่างโยมน้าใจโยมน้าขาวโยมน้าอีทก็อยู่กรุงเทพโยมไม่ได้มารู้จักอาตมามามารู้จักกันทีหลังเนี่ย นะรู้จักมหาวิไปงานด้วยกัน เห็นเราก็นั่งตัวดำๆนั่งมอง เขาไม่มองไม่เห็นเราเงี้ยก็นั่งยิ้มอย่างเดียวก็นั่งพระพี่ชายมหาวิแล้วก็ให้ของ ทั้งหมด เราได้หนึ่งชิ้นแต่พวกพระพี่ชายเราได้สองชิ้นได้คนละสองชิ้นสามชิ้นเงี้ยเราเหมือนเหมือนพระบวชใหม่ ก็บุญมันยังไม่สัมพันธ์กันดี เมื่อถึงวันนึงอ๋อได้รู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก โอ้นับถือเป็นพระหลานก็ดีใจเงี้ยโยมเพราะฉะนั้นโยมจากคำอธิบายข้างต้น เป็นเหตุให้กรรมจัดสรรให้เราได้พบเจอกันโยม ได้รู้จักพึ่งพากันมาเกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นคู่รักเป็นมิตรเป็นศัตรูเป็นลูกศิษย์เป็นเมียหลวงเป็นเมียน้อย คนที่เกิดเป็นเมียน้อยโยมก็กรรมนะโยมนะกรรมจัดสรรให้เขา และกำลังจะเป็นกรรมต่อไปอีก เนื่องจากเคยเกี่ยวพันมีความสัมพันธ์และและประกอบกรรมร่วมกันมาทั้งสิ้นคุณโยม เคยประกอบกรรมร่วมกันมาทั้งนั้น จึงได้มาเจอกันอีก เพื่ออะไรโยมเพื่อชดใช้กรรมนั่นเอง หรืออาจจะอธิษฐานให้มาพบกันอีกในชาติต่อๆไป หรือบางคนอาจจะเคยอาฆาตพยาบาทกันมาก่อน บางคนก็เคยอุปถัมภ์ค้ำชู หรือเคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อนดังนี้เป็นต้น จึงไม่มีคำว่าบังเอิญในพระพุทธศาสนาคุณโยม โยมหากใครเคยไปณสถานที่ใดก็แล้วแต่คุณโยมแล้วรู้สึกว่าคุ้นเคยกับสถานที่นั้นๆโดยไม่เคยไปมาก่อนรู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์นั้น โดยที่เราไม่เคยมีส่วนร่วมมาก่อน เคยรู้สึกประทับใจใครรู้สึกเกลียดใครอยากอยู่ใกล้ใครหรืออยากหนีหน้าใคร โดยที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณโยม แต่สัญญาเก่าคือการจำได้หมายรู้ที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ก่อนแต่เก่านะโยมนั่นแหละโยม เพราะฉะนั้นโยม ในพระบาลีพุทธวจนะเนี่ย บาลีพุทธวจนะเป็นภาษาเมื่อหลายพันปีมาแล้วโยม คำว่าบังเอิญเนี่ยดูเหมือนไม่มีในภาษาบาลี มีแต่คำว่าเหตุและปัจจัยโยม มีแต่คำว่าเหตุและปัจจัยเท่านั้น ในพุทธวจนะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นเรื่องของเหตุและผลคุณโยม ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆหรือเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุและปัจจัยคุณโยม มันมีเหตุและปัจจัยให้เกิดขึ้นทั้งสิ้น ดังที่พระอัสสชิใช่ไหมโยมแสดงธรรมแก่ท่านสารีบุตร ว่าธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ นั้นคือการที่ทุกคนเกิดมาแตกต่างกันก็เพราะได้กระทำเหตุ ก็คือทำกรรมมาแตกต่างกันคุณโยม กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเองเป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณฐานะต่างกัน มีอุปนิสัยดีเลวต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเองเป็นเหตุให้ได้ถึงลาภ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ ได้รับความสุขทุกข์สรรเสริญนินทาโยม เพราะฉะนั้นอนาคตโยม อนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนด กำหนดจากไหนโยมอนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากกรรมเก่าในอดีต นานนับไม่ถ้วน แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะต้องมีเหตุในปัจจุบันด้วยคุณโยมเพราะฉะนั้นอย่าไปโทษแต่กรรมเก่าอย่างเดียวคุณโยม อย่าไปโทษแต่กรรมเก่าอย่างเดียว นะเพราะว่ามีเหตุปัจจัยก็คือเหตุปัจจุบันร่วมด้วย ความพยายามในปัจจุบันนั่นแหละโยมจึงทำให้เกิดผลในอนาคต ที่สมบูรณ์ แม้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้โยมแม้เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทั้งหมดแต่ก็เปลี่ยนแปลงได้บางส่วน คนเราจึงไม่ควรละความพยายามโยม ตลอดชีวิตที่เกิดมา การกระทำทุกอย่าง ย่อมมีผล เราเรียกผลนั้นว่าวิบากคนโยม สิ่งใดจะเกิดได้ ต้องมีเหตุปัจจัยประชุมพร้อมกัน กรรมจึงจะสามารถส่งผลหรือให้วิบากได้ ไม่มีโชคลาภเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญกรรม โชคลาภ ไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นลอยๆได้โยม โยมซื้อหวยถูก โยมซื้อหวยไม่ถูก มันไม่สามารถจะเกิดขึ้นโดยลอยๆโยมโยมทำกรรมดีไว้ เมื่อมันส่งผลในปัจจุบัน จะไปหยิบเลขอะไรมันก็ถูกโยม เดินไปเห็นหมาตดนะ ก็ยังไปตีเลขถูกเนี่ย <laughs> เห็นไหมโยม แต่คนที่ไม่มีดวงเนี่ยเอา บ้านเลขที่ของตัวเองเอาบ้านเลขที่หนึ่งห้าเงี้ย แต่ก็ไม่ซื้อก็ไปซื้ออะไรอย่างอื่น แต่ไอ้พอซื้อหนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้าไม่ออกหรอกโยม ก็บุญไม่มี บุญมันมีน้อย เพราะฉะนั้นโยมหมั่นทำบุญทำกุศลเอาไว้โยมเมื่อถึงเวลา เดี๋ยวผีจับใส่มือเองโยม ไม่ยากหรอกเทวดาท่านจะดลจิตดลใจเองเมื่อบุญมันถึง บุญไม่ถึงซื้อให้ตายไงก็ไม่ถูกหรอกโยม นะ เพราะฉะนั้นโยมเราสามารถทุกอย่างมันสามารถจะเกิดไม่สามารถที่จะเกิดขึ้นลอยๆหรือบังเอิญโดยไม่มีเหตุไม่มีเหตุปัจจัยได้เลย ทุกปัญหาที่เกิดขึ้น มันย่อมมีเหตุ สาเหตุทั้งนั้น กิ่งไม้ตกใส่หัวโยมหรือว่าเราหกล้มเนี่ย ล้วนเกิดจากกรรมเหมือนกับคำว่าใครกินคนนั้นก็อิ่ม คนอื่นอิ่มแทนเราไม่ได้โยม เกลือเนี่ยเค็มเหมือนกันหมดโยม ไทยก็เค็มฝรั่งก็เค็มลาวเขมรแขก กินเกลือในที่ลับหรือที่แจ้งเหมือนกันโยมเกลืออย่างไรกรรมก็อย่างนั้น ทุกชาติทุกศาสนาเกลือมันย่อมเค็มโยม บอกโอ้ฉันไปกินที่อินเดียบอกเกลือมันหวาน ไม่มีหรอกโยม เกลือไม่ว่าจะประเทศไหนไม่ว่าศาสนาไหนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าหมาแมว เกลือก็เค็มเหมือนเดิมโยม เพราะฉะนั้นโยมความบังเอิญไม่มีในโลก ทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรมทั้งทั้งกุศลและอกุศลที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบันโยม ขึ้นอยู่กับว่ากรรมอันไหนจะส่งผลก่อนกันแค่นั้นเอง แชร์เป็นธรรมทานให้แก่เพื่อนมนุษย์เรานะโยมนะให้เป็นธรรมทานร่วมกัน ดังที่พุทธองค์ทรงตรัสว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะ ย่อมชนะการให้ทั้งปวงคุณโยม นะวันนี้ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ปรารถนาสิ่งใดก็สมหวังดังมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการอายุวันโนสุขังพลัง อาตมาภาพพระธิการศิรพงษ์ปรกโมเจ้าวาดวัดหนองยาวใต้ตำบลหนองยาว อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ก็ขอ เจริญพรญาติโยมตรงนี้ก็แล้วกัน ขอเจริญพร